สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับ ที่ 3 ธันวาคม 2021 ครับ วันนี้เรามา วางแผนเทรดในระบบของตัว Fusion กันอีกหนึ่งวันนะครับศุกร์สัปดาห์นะครับ วันนี้น่าจะมีข่าวของ Non-Farm เวลาเทรดก็ระวังเรื่องของช่วงข่าวด้วยก็ดีนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็รอให้ข่าววิ่งไปก่อนแล้วค่อยเทรดวัน จันทร์กันใหม่นะครับ แต่วันนี้เรามาดูก่อนว่าแนวทางของตัวระบบ Fusion วันนี้เราจะแต่ละคู่เงินเราจะเทรดไปทางไหนกันดี วางแผนยังไงกัน เรามาดูในคู่แรกของเรานะครับ ตัวของ AU นะครับ AU ลงเยอะเลยนะครับเอาวันนี้ M5 โทษทีครับ เรามาดูที่ Time Frame M30 ในระบบเทรดของตัว Fusion กันนะครับ แนวโน้มของตลาดนะครับ วันนี้ เป็นแนวโน้มเทรนขาลงเหมือนเดิมนะครับ อย่างเมื่อวานที่เราวิเคราะห์ว่าเราจะ เล่นฝั่ง sell ของตัว AU นะครับ มีสัญญาณ sell จากชุดนี้ ลงมานะครับวันนี้ตัวของ AU นะครับ เราจะดักจังหวะ sell รอให้ สัญญาณ นะครับ retest pullback กลับขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยหาจังหวะเข้า sell ตามตัวของระบบ Fusion นะครับ ตอนนี้มันลงมาแล้วเราเข้าไม่ทันแล้วนะครับ เราเข้าสัญญาณ sell ตรงนี้ไม่ทันแล้ว เราก็รอให้มันเด้งกลับไปใหม่นะครับ อาจจะติดแนวรับนี้ ครับรอเด้งนะครับ รอราคาดึงกลับ pullback กลับขึ้นไปแล้วก็ หาจังหวะ sell เรามาดู EU นะครับ ตัวของ EU ตัว EU นะครับที่ time frame M30 นะครับ เราจะ ตรงนี้ก่อน เป็นแนวโน้มนะครับ ตอนนี้ EU เป็น sideway นะครับ มองว่ามันด้วยสัญญาณมันขัดแย้งนะครับทำ swing low ใหม่ตรง ชุด breakout ชุดนี้มาก็จริงอยู่ แต่ตัวของ rainbow นั้นยังมีแนวโน้มที่ยังขึ้นอยู่ เพราะนั้นเรารอให้เขาทำขึ้นให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะ ดังนั้นตัวของ EU ศุกร์นี้ เว้นไว้ก่อนนะครับ มันเป็น sideway GBP USD นะครับที่ time frame M30 นะครับ ยังเป็นแนวโน้มที่เรานะครับยังเป็น sideway อยู่นะครับเนี่ยอาการของ sideway นะครับ แต่ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะดักเล่นทางฝั่ง sell ได้ เดี๋ยวรอให้เขาลงมานะครับ รอให้ลงมาเพราะสัญญาณการเข้าชุดเนี้ย มันไปแล้วนะครับ ถ้าเราจะเข้าตรงนี้นะครับ สัญญาณตรงนี้เราก็ต้องวัดดูว่า ระยะนี้มาถึงระยะ swing high ตรงนี้ที่ทำเอาไว้ ประมาณ 250 จุดเราลองเข้าดูนะครับ ก็สวยอยู่เหมือนกัน 250กำลังลงนะครับ 250 จุดนะครับ ความเสี่ยงสัก 1% นะครับ ระยะ TP อยู่ที่ 500 จุดนะครับ 1 ต่อ 2 ที่เราจะเทรด เราลองเข้าจังหวะ sell ตรงนี้ดูนะครับ เห็นแต่มันจะเบรก เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะใช้ความเสี่ยงที่ 1% ดูก่อน เพราะเราดัก sell อยู่แล้วนะครับ จังหวะที่ว่าสวยเพราะว่าเขาทดสอบตัวเส้น rainbow แล้วเขามีสัญญาณในการกลับตัวลงมา เราเสียดายตรงที่เราไม่ได้เข้านะจุด ตอนตลาดวิ่งทดสอบชุดนี้นะครับ มันนั้นก็เริ่มบวก นะครับ ตอนนี้ก็ ปล่อยตลาดทำ ไปก่อนนะครับ ดักจังหวะ sell นะครับ ตัวของ GU มาดูตัว NZ นะครับ ตัว NZ เรามาดูที่ time frame M30 นะครับ โอ้ไปหมดแล้วนะครับ ก็เล่นแนวโน้มฝั่งขาลงเช่นเดียวกันนะครับ สัญญาณเช้านี้วิ่งแรงดีมากนะครับ วิ่งทำกำไรดีมาก ก็รอสัญญาณดึงกลับมาก่อน pullback กลับมาแล้วหาจังหวะ sell ตามสัญญาณของตัว Fusion นะครับ เล่น sell เหมือนกัน เรามาดู UJ นะครับ UJ Time Frame M30 นะครับตอนนี้แนวโน้มเทรนขาขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ ก็ทำกำไรกันไปดีเหมือนกัน เรามา ตอนนี้สัญญาณมันก็วิ่งไปแล้วนะครับ สัญญาณตัวขา buy ที่ออกจากจุดนี้ไป ก็รอนะครับ รอให้มันดึงราคากลับมาอีกรอบหนึ่งก่อน นะครับ แล้วค่อยหาจังหวะเข้า buy ขึ้นไปนะครับ ตัว UJ เราเล่นฝั่ง buy นะครับ รอให้ดึงลงมาก่อน แล้วรอสัญญาณตัว confirm อีกทีหนึ่ง ตัว CFD นะครับ USD ฟรังนะครับ Swiss ฟรังเนี่ย ตัวฟรังนะครับ มองจากอาการที่เป็น อาการว่าจะลงนะครับ แล้วย้อนกลับขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น sideway เลยยังไม่ชัดเจนนะครับ ยังไม่ต้องเทรดนะครับ ดูอาการแล้วแบบ เขาจะขึ้นหรือจะลงอย่างนี้เราดูไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันติด high นี้ติด low นี้ แล้ววิ่งอยู่ในแกนกลางแบบนี้ตัวนี้เราไม่เทรดนะครับยูสวิตเราเว้นไว้ก่อน เรามาดูทองคำนะครับ ทองคำเล่นฝั่ง sell นะครับ สัญญาณ sell มาตรงนี้พอดี ทองคำตอนนี้ดักฝั่ง sell ได้เลยนะครับ ดักฝั่ง sell ราคาขึ้นมาสูงเราก็ สามารถที่จะ ทดสอบได้นะครับ เรามาดู SL ก่อนว่า ถ้าเราจะเล่นทองคำนั้น SL ไม่ติด SL ประมาณ 300 นะครับ 330 จุด 330 จุดนะครับTP ก็อยู่ประมาณที่ 660 นะครับ ใช้ความเสี่ยง 1%นะครับ sell ไว้ มันสวยอยู่เหมือนกันนะครับ ทั้งหมดนะครับ วันนี้นะก็เป็นในแผนการเทรดนะครับของตัวระบบ Fusion นะครับ ว่าวันนี้เราจะวางแผนเทรด EU นะครับ เล่นฝั่ง sell นะครับ ตัวของ EU เล่นฝั่ง EU sideway เรายังไม่เทรดนะครับ ตัวของ GU นะครับเล่นฝั่ง sell ตัวของ NU นะครับ เล่นฝั่ง sell รอจังหวะ ตัวของ UCAD เล่นฝั่ง buy นะครับ เล่นฝั่ง buy รอดึงลงมา ตัวสวิตนี่มันเป็นค่อนข้างออก sideway นะครับ เราไม่เทรด ตัวทองคำนะครับ เล่นฝั่ง sell ไว้ ทั้งหมดนี้นะครับคือการวางแผนเทรดในระบบของตัว Fusion นะครับ